สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นตะกรุดสาริกา หลวงพ่อเคน วัดเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรีปี 2500 เลี่ยมพลาสติกเดิมๆ สภาพสวย องค์นี้ขอที่ 350 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลาเนื้อเมฆพัด หลังยัน หลวงพ่ออุ่น วัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรี สภาพสวย องค์นี้ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น แหวนปอกมีด เนื้อทองเหลือง ใต้ท้อง ปั๊มยันนะคะ ตอกโค้ด ไม่ทราบที่สภาพสวย แหวนวงนี้ขอที่ 300 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขอม หลังยันเจดีปี 2514 วัดไผ่ลงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 250 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อปี วัดกระโดงทอง จังหวัดอยุธยา รุ่นปลอดภัย สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 150 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นผ้าป่าหลวงพ่อมี วัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรีปี 2522 เป็นเนื้อทองแดงบล็อกเงินนิยมสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญแจกผ้าป่า บล็อกแอร์จุด หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปี 2516 เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยดูง่ายองค์นี้ขอที่ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อแจ่ม หลังกิเลน วัดวังแดงเหนือ จังหวัดอยุธยาปี 2534 เป็นเนื้อโลหะรมดำ สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระรอดวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่เป็นเนื้อดินปี 2496 สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์รุ่นแรกจังหวัดปทุมธานีปี 2506 เป็นเนื้อผงฝังตะกรุด2ดอกใต้ฐานสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกวัดปากน้ำกรุงเทพปี 2532 กล่องเดิมสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทอง วัดลำกระดานกรุงเทพเป็นรุ่นแรกนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะผสม ตอกโค้ดสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็น ปลักขิกไม้งิ้วดำหลวงพ่อกัน วัดอิน จังหวัดอ่างทองสภาพสวย อันนี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระถ้ำเสือเนื้อดิน กุเขาดีสลัก จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่900นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมารูปเหมือน เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพปี 2517 เป็นเนื้อกระไหล่เงินสภาพสวย องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเนื้อเงินลงยา 84 ปี กระทรวงคมนาคม ปี 2539 สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่ 450 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญแพรแถบ เนื้อเงิน ในหลวงร9ครบ 25 ปี ปี 2514 ครบชุด สภาพสวย องค์นี้ขอที่ 1,200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญโภคทรัพย์ พระพุทธชินราชปี 2511 วัดหลวงพ่อชินราช จังหวัดพิษณุโลกเป็นเนื้อปากก้า สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนั่งพานรุ่นแรกหลวงพ่อหม่น วัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรีปี 2537 เป็นเนื้อกระไหลเงินต่อโค้ดหมายเลข 8720 สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นแหวนหล่อโบราณ หัวพระพุทธ ข้างยันอุ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่สภาพสวย แหวนวงนี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผน รุ่น ศิษย์กตัญญูหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี 2566 เป็นเนื้อผงกล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวด เป็นเนื้อโลหะลมดำ อาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานี สร้างปี 2514 กล่องเดิม สวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวด101ปีอาจารย์ทิมวัดช้างให้ พิมพ์รูปไข่หน้าเลื่อนหล่อโบราณ หลังอาจารย์ทิม บรรจุมวลสารเก่าปี 2497 เป็นนวโลหะ ตอกโค้ดหมายเลข 160 สร้างปี 2556 นะคะพี่กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 3,000 นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยมากเลยนะคะ 3,000 นะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ